พันโทเจฟฟรีย์ รอดแบนคือทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่สองที่ปัจจุบันจะมีอายุครบหนึ่งร้อยสามปีในเดือนสิงหาคมนี้ครับประเด็นคือปู่แกเป็นแฟนแมนซิตี้ตัวยงที่เริ่มต้นเชียร์ทีมรักตั้งแต่เด็กๆว่ากันว่าทุกวันนี้ปู่เจฟฟี่คือซิติเซนผู้มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกตลอดหนึ่งศตวรรษหรือรอบร้อยปีปู่ผ่านมาหมดแล้วทั้งช่วงตกต่ำทีมหล่นไปเล่นลีกล่างขณะเดียวกันได้เห็นผู้จัดการทีมนักเตะคนแล้วคนเล่าผ่านมาแล้วก็จากไป คอลินเบล ดาบิดซินบา เซกิโอ เกโร ยายาตูเร่ และแวงซองกอมปานี คือเหล่าผู้เล่นที่ผมชอบดูเป็นพิเศษในช่วงหลายปีหลัง แต่ปีเตอร์โดเฮอร์ตี้เคยเป็นและจะเป็นนักเตะคนโปรดของผมตลอดไป ปู่เจฟฟี่กล่าวถึงตำนานกองหน้าแมนซิตี้ผู้ค้าแข่งกับทีมช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เอาเป็นว่าแค่นักเตะในดวงใจก็เช็ครุ่นได้แล้วว่าแกน่ะแฟนพันธุ์แท้ขนาดไหน และที่ขาดไม่ได้คือปู่ลิ้มลองรสชาติแชมป์ลีกสูงสุดของสโมสรครบทั้งเก้าสมัยครับความสุดยอดคือส่วนใหญ่แกมักเข้าไปเชียร์ทีมรักและร่วมฉลองแชมป์กับซิตี้ในสนามเสมอเมื่อครั้นยังหนุ่มยังแน่นก็แชมป์ลีกครั้งแรกฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด หรือล่าสุดกับโมเมนต์นาที เก้าสิบสามจุดสองศูนย์ ในตำนานปู่เจฟฟี่ก็ล้วนเข้าไปสัมผัสบรรยากาศสุดหอมหวานด้วยตัวเองทั้งหมดอันที่จริงมีเพียง เอฟ เอ คัพปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เพียง trophy เดียวที่แกเกิดไม่ทันนอกนั้นนี่ปู่ได้เดินทางออกผจญภัยกับทีมครบทุก story แล้วยิ่งซิตี้ยุคใหม่เดินหน้ากวาดความสำเร็จมากมายยิ่งไม่ต้องบรรยายว่าแกสำลักความสุขช่วงบั้นปลายชีวิตขนาดไหน อย่างไรก็ตามเรื่องน่าเสียดายคือปัจจุบันในวัยหนึ่งร้อยสองย่างหนึ่งร้อยสามและสังขารที่ร่วงโรยไปตามอายุปู่เจฟฟี่เดินทางไปเชียร์ทีมรักถึงเอติฮัดไม่ไหวแล้วครับทุกวันนี้แกใช้ชีวิตอย่างสงบณบ้านพักผู้สูงอายุแห่งหนึ่งในเมืองแมนเชสเตอร์แน่นอนว่าการได้ติดตามแมนซิตี้ผ่านหน้าจอคือหนึ่งในความสุขของอดีตทหารผ่านศึกที่ชื่อเจฟฟี่ รอดแบนจากเรื่องราวของปู่เจฟผมขอตัดสลับมาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างที่ทราบกันว่าฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ทั้งการคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกของสโมสรและกวาดทริปเปิลแชมป์ทีมที่สองบนเกาะอังกฤษนี่คือช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของเหล่าซิติเซนพวกเขาเฉลิมฉลองกันข้ามวันข้ามคืนหลายคนอยากสัมผัสเข้าใกล้ถ้วยแชมป์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตรงนี้เลยกลายเป็นไอเดียสุดเจ๋งที่แมนซิตี้ริเริ่มแคมเปญ Triple Trophy Tour หรือการนำถ้วยสามใบทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและ trophy ยุโรปไปเยี่ยมแฟนบอลถึงบ้านแบบสุด exclusive แต่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับสิทธิ์นั้นนะเพราะซิตี้ตั้งเงื่อนไขว่าคุณต้องลงทะเบียนให้เหตุผลและส่งคำขอไปทางสโมสรหลังจากนั้นสโมสรจะพิจารณาว่าใครคือผู้โชคดีได้รับสิทธิพิเศษนี้บ้าง เอาล่ะจากแคมเปญ Triple Trophy Tour กลับมาที่ปู่เจฟฟี่หลังทราบเรื่องปู่เป็นอีกคนที่ครอบครัวรอดแบนส่งคำขอไปยังสโมสรไม่นานนักซิตี้ก็ตอบกลับเรื่องเซอร์ไพรส์คือปู่เป็นคนแรกที่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวใช่ครับ story ของเจฟฟี่ทรงคุณค่าและคู่ควรกับทริปเปิลแชมป์เป็นที่สุดย้อนกลับไปไม่กี่วันก่อนเจ้าหน้าที่จากสโมสรเดินทางมายังบ้านพักผู้สูงอายุที่ปู่อาศัยพร้อมกับนำถ้วยแชมป์ทั้งสามใบมาวางเรียงรายหน้าคุณปู่ โมเมนต์ต่อจากนั้นปู่เจฟฟี่ก็ถ่ายภาพ trophy triple แชมป์ร่วมกับลูกหลานไปจนถึงเหลนตระกูลรอดแบนสี่รุ่น แววตาและใบหน้าเปื้อนยิ้มของปู่บอกได้ทันทีว่าแกอิ่มเอมและมีความสุขขนาดไหน ในฐานะ citizen ผู้มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกห้วงเวลาหนึ่งศตวรรษกับการผ่านร้อนผ่านหนาว เจอมาหมดแล้วทุกรูปแบบทั้งทีมขึ้นสุดลงสุด แหกปากเชียร์ทีมรักบนอัฒจันทร์สมัยหนุ่มๆ จนเดินทางไปสนามไม่ไหว มาจนถึงวันนี้วันที่ปู่ได้สัมผัสความสำเร็จของทีมที่แกติดตามมาทั้งชีวิต ถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกับเจฟฟรีย์ รอดแบน ผมจะบอกแกว่าปู่ใช้ชีวิตเกินคุ้มแล้วครับ